มาถึงขณะนี้ก็ยังมีลูกศิษย์ของอดีตพระคม หรือว่าในคมคงแก้วพระนักสายปฏิบัติที่วัดป่าธรรมคีรี จังหวัดนครราชสีมาเนี่ยไม่เชื่อในพยานหลักฐานของตำรวจสอบสวนกลางนะครับจนท่านผู้บัญชาการต้องออกมาบอกโอ้โหมันมีหลักฐานที่ชัดเจนขนาดนี้
ค่ะ ใช่
ยักยอก ยอดเงินอาจจะรวมๆแล้วถึง300 ล้านด้วยซ้ำไป
อืม
เดี๋ยวลองไล่เลียงกันให้เห็นว่าเรื่องราวมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรใครเป็นคนไปร้องก่อนและตำรวจไปสืบทราบอย่างไรจนกระทั่งนำมาสู่การจับกุมทั้ง3คนนะครับย้อนกลับไปเมื่อ ข่าวที่มันสะเทือนเนี่ยเพราะว่าสำนักงานพระพุทธศาสนาเขาได้รับการร้องเรียนในทางลับครับเกี่ยวกับพฤติกรรมของอดีตพระอาจารย์คมประธานสงฆ์วัดป่าธรรมคีรีเนี่ยนะครับแต่ว่าต้องย้ำว่าเป็นการแต่งตั้งกันเองนะ
อืม
รวมถึงอดีตพระมหาวุฒิมาเจ้าอาวาสวัดป่าธรรมคีรีที่จังหวัดนครราชสีมาบริหารเงินวัดไม่โปร่งใสนำไปใช้จ่ายส่วนตัว เรื่องร้องเรียนไปที่สำนักพุทธสำนักพุทธก็ไปประสานตำรวจกองปราบเข้าไปตรวจสอบพยานหลักฐานจนพบคดีมีมูลความจริง
ค่ะ
จนที่คนเริ่มมารู้ความผิดปกติเนี่ยเพราะว่าวันที่2พฤษภาคมอดีตพระอาจารย์คมจู่ๆก็สึกแบบเงียบๆที่วัดบวรนิเวศส่วนอดีตเจ้าอาวาสพระมหาวุฒิมาก็ไปสึกที่วัดใหม่เสนานิคมในกรุงเทพเหมือนกัน
อืม
ถัดมา3พฤษภาคมครับมีคำสั่งแต่งตั้งพระราชวชิราลังการเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมาให้เข้ามารักษาการเจ้าวาดวัดป่าธรรมคีรีแล้วท่านก็ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบทรัพย์สินของวัดป่าธรรมคีรี5พฤษภาคมกระแสข่าวอดีตพระอาจารย์คมลาสึกพร้อมกับอดีตเจ้าอาวาสแล้วก็ล่องหนหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยนี่กลายเป็นข่าวใหญ่แชร์กันในโลกโซเชียลจนกระทั่ง6พฤษภาคมตำรวจกองปราบบุกคุมยกได้ยกแก๊งนะครับรวม3คนก็ประกอบด้วยอดีตพระอาจารย์คมหรือนายคมคงแก้วจับได้ในกรุงเทพแจ้งข้อหาเป็นเจ้าพนักงานยักยอกทรัพย์และเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบอดีตพระมหาวุฒิมาเจ้าอาวาสวัดป่าธรรมคีรีจับได้ในจังหวัดนครราชสีมาแจ้งข้อหาเจ้าพนักงานยักยอกทรัพย์เจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนางสาวจุฑาทิพย์ครับเป็นน้องสาวของนายคมจับได้ในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีแจ้งข้อหาเป็นผู้ร่วมสนับสนุนยักยอกทรัพย์และรับของโจรพฤติการก็คืออดีตพระอาจารย์คมเนี่ยดูแลเงินบริจาคและการใช้จ่ายต่างๆของวัดที่ผ่านมาอดีตพระทั้งสองร่วมกันนำเงินของวัดออกมาใช้อ้างว่าเป็นการเบิกเงินมาใช้จ่ายภายในวัดแต่ได้แอบนำเงินสดไปเก็บไว้ในบ้านของนางสาวจุฑาทิพย์ที่เป็นน้องสาวในจังหวัดนนทบุรีและเมื่อตำรวจไปตรวจค้นบ้านนางสาวจุฑาทิพย์ไปพบเงินสด51ล้าน
โอ้
เก็บไว้ในลังโฟมและกระเป๋าเดินทางและยังไปพบเงินในบัญชีธนาคาร71บัญชีรวมแล้วกว่า130ล้านบาทเฉพาะก้อนนี้นะรวมแล้ว180ล้านเข้าไปแล้ว
นี่ก้อนเดียว180 ใช่ไหมคะถ้าไปนับก่อนหน้านี้ล่ะรวมๆไปจะเยอะกว่านั้นนะคะเมื่อวานนี้จำได้ใช่ไหมคะที่ตำรวจกองปราบเนี่ยที่เขาไปค้นบริเวณเขาเนี่ย
ครับ
อยู่ด้านหลังวัดป่าธรรมคีรีเนี่ยแหละ ก็ไปขุดขุดขุดพอขุดขึ้นมาสิ่งที่เจอคือทองคำแท่งมูลค่าประมาณ 19 ล้านบาท เงินสดอีก 80 ล้านบาท พอรวมกับที่ยึดได้วันเสาร์นะ คาดว่าจะมีการยักยอกเงินวัดไม่ต่ำกว่า 300 ล้านบาท มันเยอะไหมล่ะ แต่ทีนี้เนี่ยประชาชนบางส่วนก็ยังไม่เชื่อนะว่ามันเป็นความจริง แล้วก็บอกว่ายังคลางแคลงใจกับการทำงานของตำรวจอยู่เลย ตัวของพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชนะคะผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางบอกว่าที่เขาไปค้นที่วัดป่าธรรมคีรีเนี่ยแล้วก็ไปเปิดตู้เซฟเนี่ยเขาหาอย่างละเอียดนะ หลักฐานในการประกอบสำนวนคดีเอาผิดอดีตพระคมกับพวกเนี่ย เขาให้สารภาพกันเองนะมันสอดคล้องกับข้อมูลของการสืบสวนของตำรวจนะคะวัดนี้มีบัญชีทั้งหมด 6 เล่ม สมมุติว่าพระคมบริสุทธิ์ใจจริงๆก็เอาบัญชีออกมากางเลยสิทั้ง 6 เล่มไปเลยนะคะเพราะว่าลูกศิษย์ลูกหายังคลางแคลงใจกับการทำงานของตำรวจเลยตำรวจขอยืนยันนะว่ามีพยานหลักฐานและคำให้การรับสารภาพของตัวอดีตพระคมกับพวกนั่นแหละคือถ้ามันไม่เป็นเรื่องจริงเนี่ยเขาจะไปเอาหลักฐานพวกนี้มาจากไหนอ่ะเขาจะรู้ได้ยังไงว่าเขาต้องไปหาเงินที่ซ่อนอยู่ตรงไหนบ้างนะคะส่วนเรื่องของการเสพเมถุนของอดีตพระคมค่ะตัวของพลตำรวจโทจิรภพบอกว่าข้อมูลของการเสพเมถุนเนี่ยทราบว่ามันเริ่มมาตั้งแต่สมัยเรียนเปรียญนักธรรมมานานแล้วแหละ แล้วบุคคลที่เกี่ยวข้องก็มีทั้งพระมีทั้งฆราวาสด้วยจริงๆแล้วการเป็น LGBT ไม่ผิดนะคะแต่ว่าเมื่อถือครองสมณสงฆ์มันก็ไม่สมควรถูกต้องไหมล่ะส่วนพฤติการเรื่องของการเสพเมถุนนะคะอีกคนหนึ่งที่จะพูดเรื่องนี้ได้ค่ะคุณอินทพรจันเอี่ยมรักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเขาบอกแบบนี้เขาบอกว่าอดีตพระทั้งสองสารภาพแล้วว่าในระหว่างที่ถือสมณเพศได้ร่วมเสพเมถุน คือมันเกิดขึ้นจริงๆก็ถือว่าเป็นการอาบัติปาราชิกขัดต่อพระธรรมวินัยก็เลยทำให้อดีตพระทั้งสองดำเนินการลาสิกขาบทไปตั้งแต่เมื่อวันที่ 3 พฤษภาคมส่วนจะมีพระรูปอื่นมาร่วมขบวนการยักยอกเงินวัดอีกไหมอันนี้เดี๋ยวขอตรวจสอบขยายผลกันก่อน
เอาละครับเดี๋ยว